เรื่องที่ทำให้วิศวกรล้านนากับวิศวกรอินเดียโดนตัดหัวขาดโดย Expert Programming Tutor เคยสงสัยไหมครับว่าทำไม JD เนี่ยถึงไม่มี JD เจ็ดเหลี่ยม ยกตัวอย่างเช่นที่พม่านะครับ JD ชเวดากองนะครับ ก็เป็น JD ฐานสี่เหลี่ยม ยกขึ้นมานะครับ ก็เป็นแปดเหลี่ยม แล้วก็มีวงกลมอยู่ข้างบนนะครับ นะพระธาตุดอยสุเทพนะครับ JD ก็เป็นสี่เหลี่ยมแบบย่อมุมนะครับ ขึ้นมาก็เป็นแปดเหลี่ยมแล้วข้างบนก็เป็นวงกลม นะมาดูเจดีย์พระธาตุลำปางหลวงนะครับ ก็เป็นฐานสี่เหลี่ยมแล้วข้างบนก็เป็นวงกลมอีกเช่นกันนะครับ หรือจะเป็นเจดีย์ที่อื่นๆนะครับ เช่น สุโขทัยนะครับผมอยุธยานะครับผม หรือว่ารัตนโกสินทร์นะครับ ก็มีการออกแบบลักษณะเดียวกันทั้งนั้นนะครับ นะส่วนมากเจดีย์นะครับ นะจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ถ้าไม่สี่เหลี่ยมก็เป็นแปดเหลี่ยมนะครับ เช่นที่วัดจามเทวีนะครับอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับ หรือว่าเป็นเจดีย์12เหลี่ยมนะครับ อันนี้อยู่ที่ประเทศจีนนะครับเจดีย์หกเหลี่ยมก็มีนะครับ ที่ประเทศจีนก็มีเจดีย์หกเหลี่ยมนะครับผม นะครับ สูงขึ้นไป แต่ว่าบางเลขนะครับ เช่นเก้าเหลี่ยมอย่างเงี้ย เราไม่เคยเจอนะครับ นะแล้วก็อย่างเจดีย์เจ็ดเหลี่ยมก็ไม่มีครับ ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ย เราอยากจะสร้างเจดีย์เจ็ดเหลี่ยมมาก เพราะว่าจะได้เอามาประดิษฐานพระพุทธรูปประจำวันนะครับ อย่างวันในสัปดาห์ของเราเนี่ยก็มีวันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ไหมนะ7วันนะครับ ก็ควรจะสร้างเจดีย์เจ็ดเหลี่ยมที่มี7ด้าน นะครับ เป็นรูปเจ็ดเหลี่ยมด้านเท่านะครับ ย้อนไปตั้งแต่สมัยล้านนานะครับผมพระเจ้าพระมหากษัตริย์ในตอนนั้นเนี่ยก็ทรงอยากจะสร้างเจดีย์เจ็ดเหลี่ยมมากเพราะเพื่อจะมาประดิษฐานนะครับ พระพุทธรูปนะครับประจำวันนะครับที่เอามาประดิษฐานด้านทั้ง7ของเจดีย์นะครับ แล้วก็นะครับพระกษัตริย์องค์นี้นะครับ เป็นกษัตริย์ที่เป็นนักคณิตศาสตร์ครับ ต้องการแบบเจ็ดเหลี่ยมแบบเด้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 ไม่ใช่เจ็ดเหลี่ยมแบบประมาณ ต้องเป็นแบบโคตรเจ็ดเหลี่ยมที่แบบ mathematically พิสูจน์ได้นะฮะว่ามันมายังไงนะครับนะก็เอ๊ะเมื่อกี้ผมพูดถึงพระพุทธรูปประจำวันใช่ไหม พระพุทธรูปประจำวันแม้แต่ในปัจจุบันของเราเนี่ยนะครับ ก็มี องค์ที่1นะครับ อาทิตย์นะครับ จันทร์นะครับ อังคารนะครับ พุธนะครับ แล้วก็ องค์ที่5 6 7 8นะครับ เอ๊ะพระพุทธรูปประจำวันของเราเนี่ยก็มี8องค์นะครับผมนะดันมีวันพุธกลางคืนโผล่เข้ามาอีกองค์หนึ่งนะครับ ทั้งที่จริงๆวันในสัปดาห์เนี่ยก็มี7นะครับ ถ้าไปเปิดหนังสือดูเขาก็จะบอกว่า เพิ่มมาให้แบบดาวนพเคราะห์อะไรอย่างเงี้ยทั้งจริงจริงๆมันไม่ใช่นะครับ ดาวนพเคราะห์ก็มี9อยู่ดีนะครับนะแต่นี้มาเป็น8เฉยนะครับ เหตุผลก็คือว่าไม่สามารถสร้างเจดีย์ที่มันเป็นบางเลขได้นะฮะนะเลข8เนี่ยมันเลยโผล่ขึ้นมา มันเป็นเลข8เนี่ยมันเป็นเลขที่มันพิเศษยังไงอ่ะทำไมมันต้องเลข8นะฮะ นะแล้วทำไมมันเป็นเลข7ไม่ได้ทำไมเป็นเลข9ไม่ได้นะครับย้อนกลับไปสมัยล้านนานะครับผมทรงพระมหากษัตริย์นะครับ ทรงอยากจะสร้างเจดีย์เจ็ดเหลี่ยมมากก็เรียกวิศวกรมานะครับนะแล้วก็ต้องการเจ็ดเหลี่ยมแบบเด๊ะๆนะฮะก็ไม่มีใครสร้างได้นะครับกลายว่าวิศวกรครับโดนตัดหัวนะฮะ ไปหลายคนมากนะครับ ที่ไม่สามารถสร้างเจ็ดเหลี่ยมด้านเท่าแบบเด๊ะๆได้นะครับ จริงๆปัญหานี้มันย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยยูคลิดเลยครับ สมัยยูคลิดเนี่ย นะครับผมเขา คิดสิ่งที่เรียกว่าเลขาคณิตขึ้นมา เลขาคณิตของยูคลิดเนี่ยนะครับ มันมีเรื่องของ construction ซึ่งใช้สิ่งนะครับ สิ่งของนะครับก็คือแค่วงเวียนนะครับกับเส้นตรงนะครับ ในการสร้างสิ่งอื่นๆนะครับ ตรงนี้มันสำคัญยังไงก็คือว่ามันสำคัญก็คือว่ามันเหมือนกับการสร้างของพระผู้เป็นเจ้าที่สร้างจักรวาลไงพระผู้เป็นเจ้านะครับ สร้างจักรวาลไม่ใช่มาสร้าง หินทีละก้อนเม็ดทรายทีละเม็ดต้นไม้ทีละต้นสัตว์ทีละตัวนะครับพระผู้เป็นเจ้าเวลาสร้างจักรวาลเนี่ยก็จะต้องใช้กฎน้อยๆกับของน้อยๆนะครับ แล้วก็ให้กฎกับของนะครับ ไป พลิกแพลงกันเอาเองนะครับ แล้วก็ได้ของที่มันซับซ้อนขึ้นมานะครับ จนกระทั่งเป็นแบบทั้งจักรวาลที่เราอาศัยอยู่นะครับ นี่โหนี่พูดแล้วขนลุกเลยนะครับ เพราะว่าของน้อยๆกับกฎน้อยๆนะครับ เอามาสร้างได้ทั้งจักรวาลนะครับ ก็เหมือนกับ เลขาคณิตของยูคลิดนะครับ ก็คือเราใช้แค่วงเวียนนะครับ กับเส้นตรงนะครับ เอามาสร้างนะ element ในเลขาคณิตอื่นๆได้อีกนะครับนะถ้าผมเอาวงเวียนมา1วงนะมาวงกลม1วงนะครับผมจริงๆวงกลมนี้ก็มีจุดศูนย์กลางเนาะแต่ว่าเวลาวาดมาให้ดูอันนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าเส้นตรง2เส้นตัดกันแต่จริงๆก็คือมีจุดศูนย์กลางนะครับ กับ วงกลมข้างนอกนะครับ ถ้าผมเอาวงเวียนขนาดเท่ากันนะครับ มาลากอีกทีหนึ่งนะครับผมนะครับนะด้วยรัศมีเท่ากันเนี่ยที่ จุดใด ๆนะครับ บนวงกลมเส้นรอบรูปเนี่ยนะครับ ผมจะได้จุดเพิ่มเข้ามานะครับ เป็นจุดตัดเพิ่มเข้ามาอีก2จุดนะครับ ซึ่งจุดตัดนี้นะครับผมนะผมเอามาจุดหนึ่งนะครับเถิบมาตรงกลางนิดนึงนะครับนะจุดตัดนี้ผมเอามาลากเส้นตรงเชื่อมนะครับ มันก็ได้สามเหลี่ยมด้านเท่าแบบเป๊ะๆนะครับ นี่คือแปลว่าอะไรแปลว่าผมสามารถสร้างสามเหลี่ยมด้านเท่าแบบเป๊ะๆได้ด้วยอุปกรณ์แค่วงเวียนนะครับ กับเส้นตรงนะครับนะเส้นตรงก็คือจากไม้บรรทัดที่ไม่มีสเกลด้วย เราไม่มาวัดนะครับ1เซน2เซนนะครับ เราเอาแค่ความเป็นเส้นตรงอย่างเดียวนะฮะนะเราได้สามเหลี่ยมด้านเท่าแล้วนะครับผมนะด้วยวิธีนี้นะครับ ถ้าเราทำใหญ่พอนะครับ เราก็สร้างเจดีย์สามเหลี่ยมได้นะครับนะเจดีย์สี่เหลี่ยมนะครับ ก็ทำเหมือนกันนะครับ เอาวงเวียนนะครับ มาวงนะครับเอาวงเวียนมาวง วงกลมที่1นะครับ แล้วก็จุดใดๆบนเส้นรอบรูปนะครับ ที่รัศมีเท่ากันนะครับ มาวงวงที่2นะครับ แล้วก็ที่เส้นตั้งฉากครับ แต่เอ๊ะผมยังไม่ได้พูดใช่ไหมว่าเส้นตั้งฉากเนี่ย มันสามารถสร้างได้ด้วยแค่วงเวียนกับเส้นตรงนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะมีพูดต่อไปนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ลากเส้นตั้งฉากมานะฮะนะจากจุด2จุดแรกนะครับนะแล้วก็ที่ รัศมีเท่ากันนะครับ นะเราก็วงอีกวงหนึ่งนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับเราก็จะได้สี่เหลี่ยมมาครับแล้วก็ mathematically proof นะครับว่าสี่เหลี่ยมนี้คือสี่เหลี่ยมด้านเท่าแบบเด๊ะๆเด๊ะๆแบบเด๊ะๆจริงๆแบบโคตรเด๊ะนี่คือสี่เหลี่ยมด้านเท่าแบบโคตรเด๊ะมันคือโคตรสี่เหลี่ยมด้านเท่าที่มุมภายในเนี่ยก็พิสูจน์ได้อีกว่ามันคือ90องศา นะเหมือนสามเหลี่ยมเมื่อกี้นะครับก็มุมภายในนะครับ60องศาแน่นอนนะครับ นะเรามาดูรูปที่ซับซ้อนกันมากขึ้นนะครับคราวนี้เราจะทำรูปหกเหลี่ยมนะครับนะผมกางวงเวียนนะครับที่รัศมีเท่าใดก็ได้เท่าใดก็ได้นะครับก็วงมา1อัน อันที่2ครับที่เส้นรอบรูปนะครับ นะแล้วก็ได้จุดตัดใช่ไหมนะครับผมก็ เอาวงที่3วงไปนะครับซึ่งก็จะได้จุดตัดมาอีก2จุดจุดตัด2จุดนะครับผมก็คือจุดเนี้ยนะฮะกับจุดเนี้ยเอาเฉพาะจุดตัดข้างนอกนะ ผมก็เอาวงเวียนครับวงไปที่รัศมีเท่าเดิมนะครับได้จุดตัดมาอีกจุดหนึ่งนะฮะข้างนอกนะครับ ก็คือจุดนี้นะครับแล้วก็วงเวียนวงไปอีกนะครับได้จุดตัดมาอีกนะฮะแล้วก็วงไปอีกนะครับจนกระทั่งครบ กลับมาที่เดิมพอดีนะครับซึ่งอันนี้นะครับมันจะที่เดิมแบบเด๊ะๆ mathematically proof ได้แบบเด๊ะๆจริงๆนะฮะ นะซึ่งตรงนี้นะครับถ้าเราลากเส้นเชื่อมตรงกลางของวงกลมเนี่ยก็จะได้หกเหลี่ยมนะครับซึ่งมันคือหกเหลี่ยมแบบหกเหลี่ยมด้านเท่าแบบเด๊ะๆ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 นะครับผมไม่รู้นักเรียนจะเข้าใจคำว่าเด๊ะๆหรือเปล่าแต่ว่ามันคืออันนี้เราอาจจะวาดไม่ตรงไงแต่ว่าด้วยคณิตศาสตร์อ่ะมันคือ ไอ้หกเหลี่ยมเนี้ยมันอาจจะไม่เด๊ะแต่ว่ามันคือตัวแทนของหกเหลี่ยมที่เด๊ะๆจริงๆนะครับที่พระผู้เป็นเจ้าทรงสร้างไว้นะครับก็คือมันต้องโคตรหกเหลี่ยมจริงๆนะฮะนะด้วยวิธีการแบบเนี้ย มันคือมันเป๊ะมากนะครับ นะก็ได้หกเหลี่ยมนี้ออกมา ห้าเหลี่ยมก็สามารถทำได้นะครับแต่วิธีการอาจจะซับซ้อนหน่อยนึงนะครับผมห้าเหลี่ยมก็ มันจะต้องมีแบบ มันจะต้องแบบเขาเรียกว่าอะไร มันจะวิธีการจะยาวหน่อยนะฮะ นะแล้วทีนี้ไอ้เจ็ดเหลี่ยมมันมีปัญหายังไงอะนะ สามเหลี่ยมก็ได้สี่เหลี่ยมก็ได้ห้าเหลี่ยมก็ได้หกเหลี่ยมก็ได้แล้วทำไมเจ็ดเหลี่ยมมันมีปัญหานะครับไปเปิด YouTube ดูมันก็มีคนทำนะครับผมตามลิงก์นี้เลยนะครับเขาก็มีวิธีการทำอยู่นะครับด้วยแค่วงเวียนกับเส้นนะครับนะแต่ว่าปัญหาของเขาเนี่ยพอมาลองทำตามดูแล้วนะครับผมมันไม่เป๊ะนะครับมันเป็นแค่การประมาณเท่านั้นนะครับเจ็ดเหลี่ยมของเขาที่เขาสร้างมาเนี่ยถ้าเกิดว่าซูมมาดูใกล้ๆนะครับนะเส้นมันไม่พอดีกันนะครับเส้นสุดท้ายนี่มันไม่มาจดเส้นแรกนะครับเพราะวิธีของเขาเนี่ยมันเป็นวิธีแค่ประมาณนะครับมันไม่ใช่วิธีที่เด๊ะๆจริงๆนะครับผมนะแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าคณิตศาสตร์เราต้องการความเด๊ะๆเนาะเพราะว่ามันคือความงามทางคณิตศาสตร์มันคือกฎเกณฑ์ของจักรวาลนะฮะมันต้องพอดีนะครับแต่ไอ้เจ็ดเหลี่ยมวิธีที่เขาพูดใน YouTube เนี่ยมันไม่เท่านะฮะ นะซึ่งก็นั่นแหละปัญหาเนี้ยคุณยูคลิดก็ขบคิดมานะครับผมขบคิดมาว่าจะทำยังไงดีแน่นอนต้องใช้แค่วงเวียนแล้วก็เส้นตรงนะการใช้วงเวียนและเส้นตรงเนี่ยมันเอามาสร้าง element อื่นๆใน คณิตศาสตร์ได้นะครับเช่นนะครับเส้นตั้งฉากนะครับเส้นตรงที่ผ่านจุดนะครับผมนะหรือว่าอย่างอื่นอีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแค่นี้แค่วงเวียนกับเส้นตรงนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นผมมีส่วนของเส้นตรงนะครับ นะผมเอาวงเวียนครับวงที่จุดปลายด้านหนึ่งนะครับ นะก็รัศมีเดียวกันวงที่จุดปลายอีกด้านหนึ่งนะครับผมจะได้จุดตัดของวงเวียนมาเนี่ยนะฮะลากเส้นเชื่อมนะครับเส้นเชื่อมเนี่ยจะเป็นเส้นเชื่อมที่ตั้งฉากนะฮะกับส่วนของเส้นตรงอันแรกตั้งฉากด้วยแล้วก็แบ่งครึ่งด้วยนะครับนี่มันสุดยอดขนาดนี้เลยนะครับแค่วงเวียนอย่างเดียวก็สามารถสร้างสิ่งนี้ได้นะครับ นะขออนุญาตไฮไลท์เป็นสีแดงให้ดูนะมันสุดยอดมากหรือถ้าเรามี มุมนะครับผม นะผมวาดวงเวียน นะครับวาดวงเวียนที่จุดกำเนิดนะฮะมันก็จะได้จุดตัดมา2จุดเนาะนะครับแล้วผมก็เอาวงเวียนลงอีกอันนึงครับสร้างวงกลมอีกวงหนึ่งนะครับผมที่มีรัศมีน้อยลงมาหน่อย นะครับโดยใช้จุดตัดจุดแรกนะครับผมเป็นจุดศูนย์กลางนะครับแล้วผมก็ใช้อีกวงหนึ่งครับใช้จุดตัดอีกจุดหนึ่งครับเป็นจุดศูนย์กลางนะครับแล้วถ้าเราเอาจุดตัดของวงกลม2อันนะครับลากเส้นเชื่อมนะครับมายังจุดกำเนิดก็คือจุดนี้นะครับเราก็จะได้เส้นตรงสีแดงนี้นะครับซึ่งเส้นตรงสีแดงเนี่ยมันจะเป็นเส้นตรงที่แบ่งครึ่งมุมนะครับตอนนี้เราแบ่งครึ่งเส้นตรงก็ได้สร้างเส้นตั้งฉากก็ได้แบ่งครึ่งมุมใดๆก็ได้นะครับโดยอุปกรณ์แค่นะครับวงเวียนกับเส้นตรงแค่นั้นเองนะครับนี่มันคือแบบความบริสุทธิ์ของคณิตศาสตร์ไงคือแบบ มันคือแบบเหมือนกับการเข้าใจความเป็นพระผู้เป็นเจ้าอะนะครับว่าพระเจ้าเขาสร้างจักรวาลยังไงเราก็แบบเหมือนกับทำความเข้าใจนะครับผมว่ากฎทางคณิตศาสตร์มันสามารถเอาไป apply ได้อย่างเงี้ยนะครับผมมันก็ สมัยนั้นเขาก็คือเหมือนกับบูชาพระเจ้าโดยการเรียนรู้คณิตศาสตร์นะครับนี่มันคือความงามทางคณิตศาสตร์คือมันแบบมันบริสุทธิ์มากนะครับมันสวยงามประมาณนี้นะครับ นะรวมถึงเลขที่มันแปลกๆครับเช่นเลขที่ไม่ใช่จำนวนตรรกยะด้วยซ้ำครับเช่นรูท2เนี่ยเป็นจำนวนอตรรกยะคือเราไม่มีใช่ไหม 1.14 อะไรอย่างเงี้ยแบบทศนิยมแบบไม่รู้จบอ่ะเราในโลกจริงอ่ะเราไม่เคยเจอใช่ไหมแต่ว่าด้วยวงเวียนแล้วก็เส้นตรงนะครับเราสามารถสร้างได้รูท3ก็ได้ นะรูท5ก็ได้ครับหรือจำนวนแปลกๆนะครับเช่น golden ratio นะครับก็สามารถสร้างได้ด้วยแค่วงเวียนกับเส้นตรงนะครับมาดูรูท2นะครับนะเรามีเส้นตรง1เส้น นะครับผมให้เส้นตรงนี้ขนาดเป็น1นะครับ นะขออนุญาตวาดต่อออกมานะครับยาวออกมานะครับกระเถิบหน่อยนะครับแล้วผมก็ใช้จุดที่ขอบด้านหนึ่งนะครับกลางวงเวียนนะครับเท่ากับให้รัศมีนะครับเท่ากับส่วนของเส้นตรงนั้นนะครับแล้วผมก็วงออกมานะครับนะที่จุดตัด2ด้านนะครับผม นะผมเอาวงเวียนอีกวงหนึ่งนะครับ รัศมีใหญ่หน่อยนะครับผมนะแปะลงไปที่จุดตัดอันที่1แปะลงไปที่จุดตัดที่2นะครับแล้วก็เราก็จะได้จุดตัด2อันใช่ไหม นะครับที่จุดตัด2อันเนี้ยนะขออนุญาตกระเถิบรูท2หน่อยนะครับจุดตัด2อันตรงนี้นะครับผมที่มันได้ขึ้นมาเนี่ยผมลากเส้นตรงผ่าน เส้นตรงที่ได้เนี่ยก็คือจะเป็นเส้นตรงที่ตั้งฉากกับเส้นตรงอันแรกนะครับผมนะแล้วผมก็ใช้จุด นะครับจุดที่มันเป็นจุดที่มันสัมผัสกันเนี่ยนะครับนะกลางวงเวียนที่รัศมีเท่ากับ ส่วนของเส้นตรงอันแรกที่เรากำหนดให้เท่ากับ1เนี่ยนะ แล้วเราก็ลากเส้นเชื่อมนะครับผมเส้นเชื่อมเนี้ยจะยาวรูท2พอดีครับนี่พูดแล้วยังขนลุกเลยครับเราสามารถสร้างเส้นที่ยาวรูท2ได้นะครับจากแค่วงเวียนนะครับนะแล้วก็พีทาโกรัสก็สามารถพิสูจน์ได้ นะครับทีนี้ถ้ามันแปลกๆบ้างเช่นรูท5นะครับรูท5ทำไงล่ะนะครับขออนุญาตกระเถิบลงมาข้างล่างหน่อยผมใช้วงเวียนนะครับที่รัศมีเท่ากับวงกลมอันล่างนะครับผมนะต่อเส้นออกมา แล้วก็ใช้รัศมีนะครับที่จุดตัดอันนี้นะครับ สิ่งที่ได้นะครับผมก็คือเส้นนี้เท่ากับรูท5นะครับเพราะว่า อันนี้รัศมีนะครับมันเท่ากับ1เนาะส่วนอันนี้เท่ากับ2เนาะเพราะว่าเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับผม นะครับก็พิสูจน์ได้นะครับด้วยพีทาโกรัสอีกเช่นกันนะฮะ นะแล้วถ้ารูท3ล่ะรูท3นี่ต้องย้อนกลับไปใช้รูปหกเหลี่ยมเนาะที่เราได้ทำไปแล้วนะครับตรงนี้ของรูปหกเหลี่ยมเนี่ยจะเท่ากับรูท เอามาทำรูท3ได้นะครับเพราะอันนี้คือ รากที่2ใช่ไหม อันนี้คือ2นะเพราะว่า2เท่าของรัศมี อันนี้คือ1เท่าของรัศมีนะครับอันนี้ก็คือรากที่3พอดีแบบเด๊ะๆนะครับซึ่งก็พิสูจน์ได้ด้วยพีทาโกรัสอีกแล้วเช่นกันนะครับ นะแต่ว่าไม่ใช่ทุกจำนวนครับที่สามารถสร้างได้ด้วยวิธีนี้นะครับผม นะยกตัวอย่างเช่นเราแบ่งมุมนะครับออกเป็น3ส่วนอย่างเงี้ยนะวิธีนี้ทำไม่ได้นะครับ แล้วก็รูปหลายเหลี่ยมด้านเท่านะครับไม่ใช่ทุกรูปนะครับที่สามารถสร้างได้นะครับ นะครับก็มันก็จะมาสัมพันธ์กับ JD เนาะที่เราคุยกันไว้ทีแรกเนื่องจากไม่สามารถสร้างได้ด้วยวิธีนี้นะครับแล้วก็ มันก็สร้าง JD ยากนะครับนะซึ่งคุณเกาส์นะครับพูดไว้ประมาณศตวรรษที่17นะครับก็คือเมื่อประมาณ300กว่าปีที่แล้วนะครับ เขาบอกว่ารูปหลายเหลี่ยมด้านเท่านะครับสามารถสร้างได้ด้วยวงเวียนนะครับแล้วก็เส้นตรงก็ต่อเมื่อ นะครับรูปหลายเหลี่ยมเนี่ยก็คือมี n ด้านนะ n ด้านเนี่ยก็คือ n เนี่ยเป็น power of 2 ก็คือเป็น กำลังของ2หรือว่าเป็นผลคูณของกำลังของ2กับจำนวนใดๆในแฟร์มาพรามนะฮะ เรามาดูกันนะครับ นะขออนุญาตหดมาเล็กๆหน่อยpower of 2 ก็คือกำลังของ2มีอะไรบ้าง ก็คือพวกนี้1 1ก็คือ2กำลัง0 2ก็คือ2กำลัง1 4ก็คือ2กำลัง2เนาะ8 16 3 2 6 4 128นะครับส่วนแฟร์มาพรามก็คือสูตรนี้เลยนะครับซึ่งก็คือเนี่ย1 3 5 7 1 3 5 17แล้วก็25นะครับ ซึ่งก็ขออนุญาตเอามาเขียนลงในตารางเนาะนะครับมีผลคูณของแฟร์มาพาวนะครับ3คูณ5ได้15นะครับก็มาเขียนนะครับ ซึ่งถ้าเรามาพิจารณาดูตารางนะครับ มันไม่มีเลข7นะฮะไม่มีเลข9ด้วยนะครับผมนะใครสนใจเรื่องนี้นะครับก็ไปดูได้นะครับเรื่องของคุณแฟร์มาที่เขาพิสูจน์ไว้นะครับ แม้แต่เลขที่มันพิเศษอ่ะเช่น17เหลี่ยมด้านเท่านะครับก็สามารถสร้างได้นะครับแต่ว่ามันจะซับซ้อนหน่อยนิดนึงนะฮะ ก็สามารถสร้างได้ด้วยวงเวียนกับเส้นตรงนี่นะครับผม นะจริงๆแล้วปัญหานี้ มันก็คือว่าสามารถลากเส้นนะครับที่มีความยาว2นะคอสของ2พายส่วน n ได้หรือเปล่าถ้าทำได้นะครับก็คือสามารถ สร้างรูปหลายเหลี่ยมด้านเท่าได้นะครับอันนี้คือ คุณแฟร์มาเขาไม่ใช่คุณแฟร์มาคุณเก้าเขาพิสูจน์ไว้นะครับผมนะครับ อันนี้ก็เหตุผลเนาะว่าทำไมไม่มีเจดีย์เจ็ดเหลี่ยมเนาะนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจเรียนเขียนโปรแกรมนะครับก็มีคอร์สเขียนโปรแกรมนะครับเยอะแยะมากมายนะครับที่ Expert Programming Tutor ขอบคุณสวัสดีครับ